ปิดโป๊ะ โอเค มา สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่ผมไหนจะ channel เช่นเคยนะครับวู้วันนี้นะครับผมเรานะอยู่กันใน Minecraft Survival หนึ่งจุดสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับผม อี พี ที่ สี่ กันแล้วนะครับผม เอ๊ะถ้าเรามีของครบแบบนี้นะ เราจะทำอะไรดีเนาะขอดูหน่อยซิว่าเรามีเหล็กไหมโอ้เหล็ก ยี่สิบ อันนะครับผม อืม เอาเหล็ก ยี่สิบ อันไปดู ขอกางเกงหน่อยนะตัวหนึ่ง เอาไว้ใส่ตอนเผื่อ ตอนนี้กางเกงพังนะครับผม เราจำเป็นเราเราจะผมคิดว่านะ เราจำเป็นที่จะต้องขยายบ้านแล้วนะครับผม อือหือ ของเราเป็นของดีทั้งนั้นนะครับ อือหือ ดีเลยดีเลย ส่วนขวานเนี่ยเรายังไม่ใช้ขวานแบบพวกขวานเหล็กอะไรนะครับ เพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรนะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้เหล็กแทนนะครับผม อือหือ ว้าว เหล็กเยอะจริงๆ หอมจริงๆ มันคืออะไร อ๋อ มันคืออะไรไม่รู้ แต่มันยังไม่มีความหอม อ่าฮะ แล้วก็จะทำการเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับผม ไปตะลุยกันนะครับ ไปตะลือตะลุยนะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปตะลุยเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง นี่ มี หน้าไม้นะฮะ แล้วก็มีธนูครับผม ซึ่งเราได้หาวัตถุดิบจาก part ที่แล้วนะครับผม เพื่อมาทำ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ธนูนะครับผม ตอนก่อนจะจบคลิปนั่นแหละนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราจะทำการ อืม เอาธนูไว้ตรงนี้น่าจะดี เดี๋ยวเราเอาขวานเหล็กไปด้วยดีกว่าฮะ เดี๋ยวขวานอันนี้ค่อยว่าว่ากันอีกทีนึงนะฮะ เอาขวานนี้เก็บไว้ก่อน โอเค แล้วก็เอา เอาธนูไว้ตรงนี้นะ น่าจะดีนะครับผม โอเค จะเอาหินไปด้วยไว้ตรงนี้ เอาเนื้อมา แล้วก็เอาธนู โอ้ยอ้ายอะไรเนี่ย โอเคครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะ เราก็จะทำการไปตะลุยกันที่ หมู่บ้านของวิลเลจเจอร์กันนะครับ อืม อืม อยู่ดีๆ ฝนตกเฉยนอนดีกว่า ฝนตก โอเค ฝนหายจริงหรือเปล่า What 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 เอา <laughs> หายไปทันตาเฉยเลยครับผมนี่ สว่างขึ้นทันตาเห็นเลย โอ้โห อ้าว เฮ้ย ขออ่ะ wait what เดี๋ยวขอปรับเป็น time set day ก่อนนะครับ โอเค อืม ของมีครบไหมเนาะโอเค มีครบนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเรานะครับก็จะทำการไปตะลุยที่ไหนกันดีเนาะถ้าเรามีของเยอะแบบนี้ อืม จะไปเราเราจะมาลงไปสำรวจใต้น้ำดูนะครับว่าใต้น้ำมันมีอะไรนะครับ ไปลงไปกันเลย โอ้ใต้น้ำมีดินเหนียวนะครับผมดีเลยครับดีเลย จะได้เอาดินเหนียวไปทำอะไรไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าดินเหนียวเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากนะครับผม เออ ลืมเลยครับผมมาเราขอตัดไม้หน่อยนะครับ นะครับผม จากนั้นนะเราก็ทำการคราฟไม้ครับผม คราฟไม้เยอะๆไปเลย เอาไม้ไว้ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เรามีอุปกรณ์เยอะมากครับผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเล่นมาถึง part ที่สี่แล้วเนาะฮะ เจอแต่ของดีทั้งนั้นนะครับผม เออ ผมแนะนำนะครับผม ท่านท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่รู้จักนะ ว่าช่องนี้คือช่องอะไรนะ ก็คือช่องแคทเกมนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็มีช่องช่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ไปกดติดตามนะครับผมก็คือช่องไก่เลเวลแปดนะครับ ช่องจูเนียร์สามสิบห้าจูเนียร์นะครับผม ช่องอานัสสุนตะคุนะฮะ ช่องกุ้งไดมอนด์นะครับผม แล้วก็เอ่อช่อง Crazy Fish นะครับผม ไปกดติดตามได้นะครับ ซึ่งทุกช่องที่ผมพูดมาเนี่ย บอกเลยว่าเขาทำคลิปสนุกมากครับผม อย่างไก่เลเวลแปดเขาเนี่ย เขาไม่ได้ทำคลิป Minecraft หรอก แต่เขาทำ ถ้าที่ผมจำได้นะ เขาเคยทำสองคลิป พี่เขาผมเรียกเป็นพี่เขาดีกว่า เพราะว่าเขาอยู่ปปหกแล้วนะตอนประจำตอนนี้นะฮะ เออ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยทำการเหมือนทำอะไรไม่รู้นะ น่าจะอัดคลิปที่นมกับช็อกโกแลตต่อสู้กันนะ อันนั้นคลิปพอดีตรงกันเป๊ะเลยครับผม นี่บ้านเราอาจจะดูเล็กๆนะฮะ แต่ว่าคือมีประโยชน์มาก เล็กนี่เราได้อันนี้มานะผม เพราะว่าเราไปฆ่าพิเลเจอร์นะครับผม แต่ว่ายังไงแล้วก็ตาย เสียสละ เสียสละแต่ว่าตอนนั้นเราไม่ตายนะครับผม เราไปเจอพิเลเจอร์พอดีครับผม ถ้าเราไป fight กับพิเลเจอร์เมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำให้ อุ้ยสวัสดีน้อย เป็นไงบ้างนายสบายดีหรือเปล่า อืม น่ารักมากครับผม โอ้ย ผมมีวิธีนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องไปเอาน้ำผึ้งนะ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ย อุ้ย ตกใจหมด ขอโทษนะเจ้าน้ำผึ้ง พี่ไปก่อนละ <laughs> หามากครับผม โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราจะเป็นที่จะต้องนำโต๊ะคราฟที่เราได้มานะครับผม ครับ อืม ครับอะไรดี จำเป็นจะต้องคราฟสติ๊กก่อนสี่อันนะฮะ อืม อ๋อ ทำไม้พายหนึ่งอัน จากนั้นเราก็มาทำเรือหนึ่งลำครับผม โอ้โห ไอเดียดีมากครับผม ไปครับ เก็บโต๊ะคราฟครับผม อืม เก็บแล้วหรือยัง โอเค เก็บแล้วนะครับ เสียง โอ้โห แรงไปไหมพี่ โอ้โห เสียงมอไซค์ดังมากครับผม รำคาญคนเล่นเลยครับผม คนกำลังจะอัดคลิปอยู่นะครับ โอ้ย มาครับผม อืม ทางไหนเนี่ย ทางนี้หรือเปล่านะที่เขาบอก จะไปทางนี้ก็ได้มั้ง อุ้ย แบตจะหมดนะฮะ ที่ชาร์จก็ชาร์จให้อีกเครื่องนึงอยู่นะครับผม โอเคฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปครับผม โอ้โห ไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลย วู้ อือหือ หรือทำไมเรือนี้มันบังคับยากจังเลย เป็นบังคับแบบนี้นะ ก็เลยเราต้องพายเรือทั้ง เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ที่ไหนอ่ะ ขอลงจากเรือแป๊บนึง อาจจะมีที่จะต้องเอาออกเก็บไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย ดินแดนใหม่ โอ้ไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้ง ว้าว เฮ้ย แต่ว่านี้ไม่น่า ไม่น่าจะโล่งโจ้งนะ ไม่น่าจะโล่งโจ้งยังไงดูดิ เฮ้ย ปักท็อตได้ด้วย แต่ว่า โอเค เจอทางดีแล้วครับผม ทางที่ดี เราจำเป็น เราฝ่าดงพงไพรมาแล้วครับ เราไม่ต้องกลัวครับผม เราจะทำการขุดดิน ให้ลึกลงไป โอ้ย โห อันนี้ยิ่งลึกเข้าไปใหญ่เลย อันนี้ลึกมากครับผม ดูสิ จะทำการขุดดินทั้งหมดข้างบน เพื่อที่จะเอาไปต่อเติมข้าง เฮ้ย เราเจอเหล็กครับผม ขุดดินข้างบน เพื่อไปต่อเติมข้างล่าง ลง โห สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นเราก็จะทำการสถาปนิกนะฮะ สถาปนิก ลงเหมือง ถ้าเราเดินขึ้นไปล่ะ โอ้ ดี โอเคครับผม เราได้สถานที่ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะปักท็อปไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ อือหือ เฮ้ย ทำไมที่นี่มันมีแต่ที่สถานที่แปลกๆทั้งนั้น โอ้โห ลึกมากครับผม จะลงไปได้ไหมเนี่ย โอเค ต่อบล็อกไว้ครับผม หืม ลึกลับสุดๆ ตรงนี้มีเหล็กด้วยครับผม ขุดเหล็กกลับบ้านแป๊บ ดูจากสภาพข้างบน ถ้าตกลง ถ้ามันตกลงมานี่ ไม่น่าจะเหลือขี้นะครับผม เละเป็นขี้แน่นอนครับ อือหือ นี่มา นี่มันที่ไหนเนี่ย มันลึกลับจัง โอ้โห สถานที่ สถานที่ใหม่ที่เราได้มาสำรวจนะครับผม เกม Minecraft เป็นเกมที่บอกเลยว่าถ้าเป็นผมเล่นเนี่ยบอกเลยว่าสนุกมากครับผม ผมอยากเล่น ไอ ดี แท้มากนะครับผม แต่นี่เป็นแบบว่าของแบบ อุ้ย เฮ้ยทำไมมันลึกจัง โป๊ะ แปะไฟโป๊ะ เฮ้ย ผมเจอเหล็กครับผม อุ้ย มัน อุ้ย ซอมบี้ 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 เอ เอ เจอซอมบี้ครับผม อ้าว ผมจำได้ว่าเมื่อกี้เจอซอมบี้ แต่ว่า โอ้โห ซอม อุ้ย creeper Holy shit โอเค หนึ่งดอก ปั๊บหนึ่งดอก ปั๊บหนึ่งดอก หนึ่ง อุ้ย หนึ่งดอก แต่ไม่โดนฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม เราจะใช้วิธีนี้ครับ ในการปรับเป็นโหมด Creative ครับผม จะได้งงกันครับ จะได้สงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นใครวะ ทำไมเขาถึง ทำไมเรา ทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้เลย ทำการ อุ้ย หุย อ้าว หายเฉย นี่ซอมบี้ตายครับผม หนึ่งตัว อยู่ไหนกันเอ่ย จะได้ไปตาม จะทำการใช้ทอชนะฮะ เป็นตัวดูนะครับ อือหือ มันที่ไหนกันเนี่ย โอ้ เหล็กฟู โอ้ my god โอ้นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ท่านผู้ชมครับผม ผมเจอสถานที่ที่มันลึกลับสุดๆ อือหือ จำไม่ได้เลยว่าทางกลับคือทางไหน มัน โอ้โห ลึกลับมาก มันเป็นสถานที่อะไรเนี่ย ทำไมของมันเยอะขนาดนี้ โอ้เหล็กฟู บอกเลยว่าเอาไปทำถังได้เป็นพันๆถังอะ หมายถึงถังเหล็กนะฮะ อุ้ยมาเจอทางเดินอีกแล้ว ปักท็อตให้เยอะๆครับผม ปักให้เปลืองไปเลย เราจะใช้ เราจะลองใช้โหมดครีเอทีฟนะฮะ ในการสำรวจเหมืองดูครับผม โอ้ ว้าว อุ้ย creeper creeper อ้าว man ฮะ creeper อ้าว man โอ้โห creeper หนีครับ หนีแล้วเหรอ เดี๋ยวเจอดี อย่าหนีสิครับ อืม อ้าว ธนูยังเหลืออยู่ครับ อือหือ ลูกกอกทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห โอ้โห มันทางอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ ผมขอเปลี่ยนที่นั่งแป๊บนึง โอ้ ปวดคอครับผม โอ้โห หลงทางแล้วมั้งครับเนี่ย มันทางไหนเป็นทางไหนเนี่ย โอ้ โอ้ my โอ้โห ตกลงทางไหนเป็นทางไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้โห งงมากครับผม ที่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ งงหมดแล้ว โอ้ จังหวะนี้ โอ้ นี่ไงซ้ำทางออก จะทำอันนี้ไว้ฮะ สัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ ว่าเราเคยมาที่นี่ โอ้โห เป็นสถาน เป็นเหมืองใหญ่จริงๆครับผม มันจะติดทอร์ชไว้แบบนี้ครับ เพื่อให้เรามองเห็นว่าเราเคยมาที่นี่นะครับผม เป็นแสงสัญลักษณ์เอาไว้นะฮะ ล้อมเอาไว้นะครับผม โห มืดแล้วนะฮะ แต่ว่าคือเราหาทางที่เราจะขุดไปยังไงเนี่ย โอ้โห มัน มัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย งงหมดเลยครับผม ทางไหนไปทางไหนเนี่ย โอ้โห อือหือ อืม โอ้โห โอ้โห นี่มันเหมืองอะไรเนี่ย ทำการติดทอร์ชเอาไว้นะครับ แต่คือตอนนี้เนี่ย เราจะหาทางกลับบ้านยังไงนะฮะ มัน โอเคครับผม กลับไปโหมด Survival เหมือนเดิมครับผม ทุกคนจะได้ไม่ ไม่ต้องมาพิมพ์ด่าผมนะฮะ โอเค กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ อืม โอ้ ค่อนข้างเงียบสงบนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการลงไปตรงนี้นะครับ จะทำการ อุ๊ย ที่ใหม่เหรอ เดี๋ยวเราจะทำการทำเตียงไว้ตรงนี้นะครับ เอาเตียงมา แล้วก็วาง เอ้ย ไม่ใช่สิ วางครับผม อือหือ นอนครับ นอนพักผ่อนครับผม เป็นแรงเก็บแรงครับผม อุ๊ย เริ่มหิวแล้วสิ โอ้โห หิวโหยมาก จะเอาโต๊ะคราฟนะไปไว้ตรงนี้นะครับผม โห อืม คราฟเฟอร์เนสไว้ได้อันนึงครับ ไม่ได้เอาหิน เออ นั่นแหละครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเอาถ่านที่เรามีนะครับ เอาไปใส่นะครับ แล้วก็เอาอันนี้นะครับผมมาไว้นะครับ อือหือ มันที่ไหนเนี่ย โอ้โห ที่นี่น่าจะเหล็กเยอะนะครับผม โอ๊ย ตก อือหือ ท่านผู้ชมครับ <laughs> ผมไม่รู้เลยว่าทางไหนเป็นทางไหนนะครับ มันใหญ่มหึมามากครับ เป็นสถานที่ใหม่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อนนะครับผม ใหญ่จริงๆ หืม ขุดเหมืองครับผม ขุดเหมืองครับ ขุดเหมือง เฮ้ย หรือว่าอะไร มันที่ไหน โอ้ ไม่ใช่ลาวา มันเป็นที่ที่เราเคยมาตะกี้นี่เอง โอ้โห หมดกันเลย นะฮะ เราจะมาขุด ขุดชาโคนะฮะ เรียกชาโคเหรอ โอ้ ขุดโคครับผม ไม่ใช่ขุดชาโคครับ แต่ถ้าเราเอาไม้เนี่ยไปเผานะฮะ เป็นแบบไม้ท่อนซุงเลยนะครับผม เอาถ้าเราเอาไปเผาเนี่ย มันจะทำการ มันจะเปลี่ยนรูปแบบนะ ให้กลายเป็น เป็นชาโคขึ้นมาเองนะครับผม ทำไมต้องชาโคด้วยนะเนี่ย อือหือ ถ่านที่แปลว่าโคนะ มันเยอะมากครับผม โคนี่ไม่ใช่หนาวนะครับ หมายถึงถ่านนะครับ เล่นมุกอะไรอยู่เนี่ย อือหือ เยอะมาก วันนี้จะ วันนี้จะได้อัดคลิปจบไหม โอ้โห วันนี้น่าจะทำนานนะผม ปวดแขนแล้วเนี่ย โอ้ย เมื่อไหร่ โอ้โห มัน ของฟวบ อือหือ จะพูดอย่างไรดี มันเยอะจริงๆ อือหือ เหล็กเท่าไหร่อะดูดิ เหล็กสิบสาม โอ้โห วันนี้ผมคิดว่านะ เหล็กน่าจะเกือบหกสิบสี่อันเลยมั้งผมคิดว่า วันนี้น่าจะได้เหล็กเยอะนะเนี่ย มันเป็นเหมือง โอ้โห ตรงนี้ก็มีครับผม ถ้าเราขุดตรงน้ำ อุ๊ย พิกแอคเหล็กเราจะพังแล้วครับผม นี่เราขุดมาขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เราไม่ต้องห่วงครับผม เพราะว่าเรามีของดีอยู่เยอะเลยครับผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลำบากมากครับ กว่าจะได้ขุดอันนึง ขุดขุด อือหือ ได้ ได้ ได้เรียบร้อยครับผม มีอีกไหมเนาะ ต้องการ ต้องการ รู้สึกว่าวันนี้นะ เราจะได้ของดีเพียบ อือหือ เฮ้ย ที่ไหนอะ ไม่เคยไปแต่ว่าเอาไว้ก่อน โอ้โห มันอะไรเนี่ย อือหือ เสียงดังอีกแล้วผม โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห วันนี้จะขุดเหล็กหมดไหมเนี่ย ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะขุดเหล็กหมดไหมครับ มาลองเชียร์กันดูว่าผม วันนี้วันนี้ผมจะขุดเหล็กได้กี่อันเอ่ย เหล็กที่บ้านผมน่าจะเยอะอยู่นะ เป็นตั้งสามสิบกว่าอันนะครับผม วันนี้ทำไมเจอเหล็กเยอะจุง เท่าไหร่ดิ ยี่สิบสี่อัน โอ้โห ผมคิดว่าป่านนี้น่าจะเกือบ ห้าสิบกว่าอันได้แล้วมั้ง ผมคิดว่าถ้าเอาเหล็กที่บ้านรวมกันเนี่ย โอ้โห น่าทางไหนทางกลับเนี่ย ทางไหนเป็นทางกลับ เฮ้ย หลง อ๋อนี่ไงทางนี้ ทางนี้ใช่ปะล่ะ นี่ จริงด้วยครับผม พอเจอกับนี่ ทางออกครับผม โอ้โห จะทำการ โอ้โห เหล็กฟูครับ เหล็กฟู เหล็กฟู เหล็กฟูไม่ใช่ขนมถ้วยฟูนะครับ คนละอัน อืม อือหือ pickaxe เราใกล้จะพัง <laughs> โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ my god อือหือ งงมากเลย โอ้ยโอ้ย เรือตก โอเค เข้าเรือใหม่ครับ อืม โอ้ย บอกให้ไปเลี้ยวซ้าย เออ เลี้ยวซ้าย เออ เออ ดีดีดีครับ ดีดี โอเค แล้วเวลาต่อไปนะ เราก็จะทำการรอครับผม รอด้วยการนอนครับ What? นอนไม่ได้วะ โอ้โห ฝนตกขนาดนี้นอนยังไง นอนดีกว่า นอนไม่ได้เฉยเลย ในระหว่างนี้นะ เราก็จะทำการ เอาเหล็กที่เป็นอย่างนี้ออกมา แล้วเราก็จะทำการ ขุดกลับบ้าน เอาเหล็กขุดกลับบ้านนะผม ขอให้โชคดีนะ อือหือ เอากลับบ้านครับผม กลับ กลับ เราก็ทำการเอากลับบ้านนะ เป็นอะไรที่บอกเลยว่า โห มาครับ อือหือ ว้าว โอ้ ทำการกลับบ้านกันนะครับผม เพราะว่าเราเนี่ยไปผจญภัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โห วันนี้เหล็กฟู เหล็กฟูเลย เหล็กฟูเลย โอเคครับผม ได้เรือกลับบ้านแล้ว เย้ ไปครับกลับกันเลยดีกว่า วิ่ง อ้าว วิ่งกันเลย วิ่ง วิ่ง วิ่งแหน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  แหนตื้อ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 โอ้โห มาเป็น <laughs> มาเป็นรถส่งเต้าหู้เลยทีเดียวครับผม โอเค เข้าบ้าน กิน โอ้โห กินข้าว กินไม่อิ่มด้วยนะ เป็นผมเล่นในโหมด normal นะครับ อ่ะ จะทำการเอา อือหือ ถ่านก็เยอะ เหล็กก็ฟูครับผม ยังมีเหล็กที่เหลืออยู่นะครับ จะทำการเอามานะครับผม นี่ โป๊ะ ห้าสิบสองอัน โอ้โห ผมคิดว่าป่านนี้น่าจะเท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าสิบสองอัน ห้าสิบสองอันงั้นหรือ น่าจะเจ็ดสิบอันได้นะ ถ้าผมคำนวณแล้วเนี่ย น่าจะได้เจ็ดสิบอันเลยผมก็ว่าได้นะครับ อือหือ ถ้าเรายิ่งเอาเหล็กเนี่ยมา ทำการ คราฟ ที่ขุดเหล็กไปเลยครับผม อือหือ You wanna be thought it's something, got to be thought it's something. When I wanna be thought it's something, got to be thought it's something. จะทำการเอาอันนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่า อือหือ ที่ขุดเหล็กอันเก่านะ เอาเก็บไว้ครับผม ส่วนอันนี้เราก็จะเอามาด้วยนะครับ อันนี้เก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวมันของหายากนะครับ โอเค โอ้โห ของเพียบ วันนี้ อือหือ โอเค ขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า โอเค ขอจบ เดี๋ยวขอขึ้นไปจบคลิปแป๊บนึง โอเคนะครับผม มาแป๊บนึง มาจบคลิปด้วยการวิดีโอ เป็นแบบ first person side front โอ้โห อืม โอเค one two three คนจะจบคลิปทำไมน้ำมันไหล อ้าว เอ้า เอ้า เดี๋ยว เอ้า เอ้า what โอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ วู้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เด้อเด้อวู้ อ้าว มันตีไม่ได้มั้ง อ้าว เอ้า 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 เวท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  สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับวู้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 โอ้โห กระโดดทีนี่ถึงกับซูมเข้าซูมออกเลยทีเดียววู้บ๊ายบายครับผมวู้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ